ซื้อแกงมา20 บาทข้าวอันก็กินได้เธอข้าวราดแกงก็กินได้ อย่าไปยึดถืออย่าไปยึดติดว่าร้านจะต้องมีแอร์สมัยก่อนน่ะปู่ย่าตายายไม่มีแอร์ทำไมอยู่ได้เขาก็สร้างชีวิตสร้างครอบครัวมาด้วยความลำบากจนกระทั่งเขารวยแล้วเขารวยขึ้นมาด้วยความลำบากแล้วเราจะไม่ยอมลำบากแล้วมันจะรวยอย่างบุพการีเราได้ยังไงอะ ถูกไหมล่ะบางทีก็บุพการีของเราพ่อแม่พี่น้องหาเงินมาด้วยความเหนื่อยยากลำบากมาหมดรุ่นลูกอะเพราะลูกมันติดสบาย ไม่รักษาทรัพย์ไว้ทั้งที่มีโอกาสมากกว่าพ่อแม่นะพ่อแม่ไม่มีโอกาสนะตายายไม่มีโอกาสเป็นคนจนมาสร้างจนกระทั่งรวยมาถึงรุ่นหลาน อีรุ่นหลานไม่ยอมลำบาก ผ่านจนหมดลองคิดดูว่า หยาดเหงื่อพวกเขาอะตั้งแต่หากันมาน่ะรุ่นสู่รุ่นพอมาถึงรุ่นเราแล้วหมดอะ บางคนอะที่ทางมาหมดเพราะรุ่นต่อรุ่นลูกนะ อย่ามาพูดว่าขายที่ได้กำไรแบบนั้นแบบนี้รู้ไหมว่าหยาดเหงื่อแรงงานปู่ย่าตายายทั้งหมดที่เขาหามา นี่คือเรื่องจริงแล้วก็ลองไปย้อนดูนะว่าคนจนน่ะเกิน 50-60% น่ะตอนหนุ่มสาวไม่เก็บฟุ่มเฟือยแล้วก็ไม่ทำงานทุกคน พอแก่ตัวมาแล้วฟุ่มเฟือย แก่ตัวมาแล้วไม่มีเงิน ตอนหนุ่มตอนสาวไม่เอา ไม่ทำอะไรก็ไม่ทำ พอแก่ตัวมาเสร็จปุ๊บ จะมานั่งรอลูกรอหลานบางทีมันเป็นวิธีการคิดที่อันตรายมากนะผู้ใหญ่เนี่ย จะต้องแบบว่า ถ้าลูกเหลือลูกให้คือบุญของเราบุญของลูกที่สัมพันธ์กัน แต่ถ้าเกิดว่าลูกไม่มีลูกเดือดร้อน อย่าไปนั่งรออย่าไปขอ มันต้องเก็บเอง จริงๆมันต้องเก็บเองแล้วชีวิตอ่ะ มันจะรู้สึกเลยว่ามันมีคุณค่ามันทรงพลัง ไม่ใช่แบบ ไปรอลูกรอหลาน ไม่เอาเธออย่าไปหวังเธอเชื่อฉันอย่าไปหวัง นะตอนนี้ใครที่แก่แล้วก็อะไรทำได้ก็ทำนะ อย่าส่องแต่เรื่องอาร์ตพศุตม์ อย่าส่องแต่เรื่องโตโน่ดิวอริสลา ส่องที่ว่างานการเนี่ยเขาเย็บกระดุมใช่ไหมไปรับกระดุมมาเย็บที่บ้านเลย ช่างมันเถอะวันหนึ่ง50-60 บาทนั่งหัวเราะไป จริงๆชีวิตมันจะได้แบบ พูนสุข ปีนี้60กว่าแล้วหนูใกล้70แล้วค่ะ 60ครึ่งมาแล้วค่ะ แต่ก็ยังเป็น60ครึ่งที่ฉันว่าตัวฉันแข็งแรงนะ ยังแข็งแรงพลังฉันยังเยอะอยู่ เพราะว่าฉันกินของดีเธอกินไก่กินมะเขือพวงกินใบยี่หร่ากินแกงป่ากินข้าวกล้อง กินอะไรที่มันเป็นของดีหมูปลอดสารพิษ ผักปลอดสารพิษอย่างเงี้ยเวลาฉันกินนะ เพราะว่า มันเหมือนเราอะจะประหยัดเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ว่าเรื่องกินน่ะฉันขอกินดีที่สุด เพราะว่าเราต้องตอบแทนร่างกายเรากินของดี พี่อ้วนดูดี45เหรอโถ แล้วก็ อย่างเงี้ยอยู่กับธรรมชาติอยู่กับต้นไม้อยู่กับอะไรที่ชีวิตง่ายๆอ่ะ เพราะคนยากๆเธอลงนะอันนั้นก็ไม่ได้อันนี้ก็ไม่ได้ต้องกินนั่นต้องกินนี้เธอลองคิดดูว่าแก่ตัวเนี่ย ชีวิตจะเจ็บปวดแค่ไหนถ้าไม่ได้ดังใจ จากนิสัยเราที่เราเสพมาตลอด จริงๆบางคนที่ใช้ชีวิตง่ายๆเพราะแก่ตัวมาน่ะ โธ่ ปลาดุกย่างปลาช่อนย่างสะเดาขยำกินได้แล้ว แต่ถ้าเกิดเราฝึกมาจากการยากนะ พอแก่ตัวมาแล้วมันไม่ได้กินอย่างนั้นมันไม่มีเงินกินอย่างนั้นมันไม่มีใครพาไปแล้วชีวิตจะต้องทำยังไงอะเธอ ถูกไหม ลำบากมั่งก็ได้ ขาดมั่งก็ได้ หิวมั่งก็ได้ ร้องไห้ก็ได้ชีวิตมนุษย์ มันไม่จำเป็นว่าจะต้อง ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องพร้อมแล้วก็ คนเนี่ยเขาวัดกันที่ มีความสุขที่ใจนะ จริงถ้าเกิดว่าใจเรามีความสุขอะอยู่บ้านยังไงก็มีความสุขถ้าใจเรามีความสุขอะกินข้าวแกงก็มีความสุขไม่ต้องไปกินเป๋าฮื้อไม่ต้องไปกินแพงๆหูฉลาม ไม่ต้องไปกินโอมากาเสะมื้อละหลายพัน น้ำพริกกะปิปลาทูทอดก็มีความสุขอร่อย แล้วก็ สุขภาพมันดี นี่คือเรื่องจริงเธอ ไปเนี่ย เสื้อผ้าซ้ำก็ได้ เสื้อผ้าเก่าก็ได้ สะอาดหน่อย ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรให้ หลายๆคนเขามองว่าจะต้องดูดีตลอดเวลาอีพวกคนที่ออกมาสอนบอกจะต้องดูดีตลอดเวลาเนี่ย ชีวิตจริงนะฉันเห็นลำบากหลายคน ออกมาทำแบบเป็นคอนเทนต์ว่าจะต้องแต่งตัวแบบนั้น อย่าทำ ถ้าไม่อยากแก่อย่าทำไม่มีใครไม่อยากนู่นไม่อยากนี่แล้วเขาไม่อยากจนอย่างเดียว อย่ามาสอนให้สังคมไขว้เขว เขาไม่อยากจนไม่ใช่ไม่อยากดูดีคนดูดีแล้วไม่มีตังค์มึงจะดูดีไหม เธอลองคิดดูว่า คนดูดีจะต้องใส่เสื้อสีนั้นห้ามใส่สีนั้นห้ามใส่สีนี้ บอกทำไมวะกูก็งงบอกทำไมวะ เนี่ยไม่เคยอะไรเลยเอาสบายเอาสบายเอาไม่เปลืองตังเอาไม่แพง มีตังสบายจะตายเห็นไหมมีตังอย่างเดียวอ่ะ มึงจะใส่ผ้าคีริ้วเขายังบอกผ้าคีริ้วห่อทองเลย มีตังอย่างเดียว ไม่ต้องคิดอะไรเยอะ มึงอยู่บ้านหลังเล็กเขาก็บอกโอ้ยเนี่ยเขาเป็นอยู่สบายมีตังอย่างเดียวเธอ มีตังแล้วก็ อยู่สบายๆแล้วก็แบ่งปันทำดี สำหรับคนที่น่าแบ่งปัน จริงๆคนที่เราแบ่งปันเราแบ่งได้นะแต่ว่าคนไหนที่ไม่น่าเราก็ไม่แบ่งก็ได้ เราก็ไม่ผิดแล้วก็ การที่จะช่วยคนน่ะ เราต้องไม่เตี้ยอุ้มค่อมแล้วการที่จะช่วยเหลือคนน่ะบางคนต้องน่าช่วยด้วย เพราะการช่วยเหลือคนการให้ไม่ให้ยืมเงินคนไม่ใช่ผิดนะบางคนรู้สึกผิดที่ไม่ให้คนยืมเงินน่ะ ไม่ผิดนะแล้วการที่เราไม่ให้คนยืมเงินแล้วคนไปใส่ร้ายคนไปด่าไปว่าเราไม่มีน้ำใจอ่ะปล่อยผ่าน เพราะคนไม่ฟัง คนเขาจะต้องรู้ว่าอ้าวเขาไม่ให้ยืมเงิน เขาไม่ให้ยืมเงินแล้วมึงไปด่าเขา คนด่าคือคนที่ดูเลวนะเธอ ไม่ต้องไปสนใจเธอ สนใจอย่างเดียวว่า เราต้องมีเงินเก็บไว้ตอนแก่ แล้วก็อย่าพยายามอย่ายืมเงินคน ยืมเงินคนเนี่ยต่อให้ใช้ให้ดอก ให้ตรงเวลา เวลาถึงเวลาเสร็จปุ๊บถ้ามันอยากพูดมันจะพูดเลยว่าอีนี่เคยยืมเงินกู มันไม่พูดว่าตัวมันดอกโหดมันไม่พูดว่าเขาใช้ตรงเวลา มันไม่พูดว่า เขาเป็นคนดีเขาขาดเหลือเขายืมเขาใช้ตรงเวลาฉันเอาดอกเขามา10% 20%ฉันเอานั่นเอานี่ ฉันเป็นบุญเป็นคุณอยู่ตลอดเวลามันไม่พูดมันจะพูดแค่ว่าสั้นๆว่าอีนี่เคยยืมเงินกู นี่มันคือเรื่องจริงอย่าพยายามอย่าไปยืม มีน้อยกินน้อยแล้วก็ พยายามหาเงินเยอะๆเพื่อเราจะได้พ้นคำว่าเคยยืมเงินอีนี่ มันจะต้องพ้นคำนี้ เชื่อฉันนะ แล้วอยู่เงียบๆอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ย แล้วก็มีเงินใช้อ่ะเธอรู้ไหม มันอิมแพคกว่า มันทรงพลังโอ๊ยตายแล้วใครเนี่ยฟุกกี้โธ่นี่ต้องฟุกกี้น้องสาวฉันนี้ น่ารักที่สุด ฝากกราบด้วยนะเธอ กราบใครรู้อยู่แล้วเนาะ อาปักหมุดให้พี่ฟูกนะคะ แต่งหน้าสวยมากค่ะแต่งหน้าถวายแต่งหน้าถวายค่ะ ฟังพี่อ้วนแล้วได้สติ จริงๆหนูพี่ฟูกเนี่ยเป็นคนที่รวยมีบ้านมีรถมีบ้านตากอากาศเขาไม่เคยเวอร์เลยนะ ที่เขาเวลาเขาลงนะเขาก็ลงผลงานลงอะไรต่ออะไรของเขาจะไปติดตามเขานี่มันเลิศพี่ฟูกอันนี้ใส่ดี จริงๆหนู การที่เราอยู่แล้วเรามีความสุขอ่ะมันทรงพลัง แล้วก็จิตใจที่มันอิ่มเอมเนี่ยบางที เรามีความสุขเนี่ย ไม่ต้องไปแสดงความสุข การไปแสดงความสุขให้คนอื่นเห็นบางทีมันไม่ใช่นะมันคือการอวดความเวอร์อยากให้คนอื่นเขาดูว่าเรารวยเรามีความสุขแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณกำลังเริ่มต้นมีความทุกข์เลย แค่จะอวดคนเนี่ยมีความทุกข์แล้ว เพราะว่ามึงคิดว่ามึงไม่มีค่าด่าตัวเอง กำลังอุ้ยซื้อกระเป๋าใบนี้ทำแบบนี้ไปอวดคนดีกว่าให้คนมันมองเนี่ยคนกำลังเหยียบย่ำแล้วก็ดูถูกจิตใจตัวเองรู้ป่ะเพราะว่าเรารู้เลยว่า คุณค่าของมนุษย์มันอยู่ที่ใจไม่ได้อยู่ที่กระเป๋าอยู่ที่การแต่งตัวมันคือเรื่องจริงหนู มันคือเรื่องจริงหนู แล้วก็ จะพูดให้ฟังนะว่าคนเนี่ย ไปซื้อแบรนด์นอก จนกระทั่งเงินไหลไปเมืองนอกอะปีหนึ่งเนี่ย ไม่ใช่น้อยๆเงินออกไปกี่ล้านล้านล้านแล้ว เธอดูสิ เงินออกไปแบรนด์ไทยเนี่ย คือแบรนด์ที่ยิ่งใหญ่สวยงามเหมาะสมกับเรา เสื้อผ้าบางตัวกระเป๋าบางใบอะเธอลองคิดดูซิว่าซื้อมาแล้วใส่ได้ไหมถือได้ไหม มันไม่ได้แม้กระทั่งเครื่องสำอางไทยยังไม่ได้เลยกับเครื่องสำอางเมืองนอกยังไม่ได้เลย นี่คือเรื่องจริงหนู มันจะต้องซื้ออะไรที่มันคนไทยทำด้วยกันแต่ว่า คนไทยทำก็ราคาก็ต้องอย่าเวอร์อย่าฟาดหัว คนไทยด้วยกัน เธอรู้ไหมฉันไปเจอแบรนด์ไทยบางแบรนด์น่ะ เวลาไปขายไปตามงานน่ะ โอ้โหมึงแพงอย่างนี้ไงเขาต้องไปซื้อของเมืองนอกหมด อย่าใช้คำว่านี่คือของไทยต้องช่วยเหลือไทยบางทีอ่ะ เขาจะช่วยเหลือเราอ่ะเราจะต้องไม่แพงเราจะต้องสวยงามด้วย เสื้อผ้าบางอันจะเป็นโอ้แพงมาก แบบก็ไม่สวยซื้อไปก็ไม่ได้ใส่ กูซื้อเมืองนอกดีกว่าซื้อของแบบที่เขาขายถูกๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย มันต้องมีตรงนี้ด้วยนะเธอ มันต้องมีตรงนี้ต้องช่วยกัน แบรนด์ไทยก็ดีดีเยอะค่ะแล้วก็แบรนด์ไทยก็อย่าเอาเปรียบคนไทยด้วยกันเยอะ เพราะว่าบางคนก็ ไปซื้อ material ไปซื้ออะไรต่ออะไรไม่มีคุณค่ามาแบบถูกๆมาแล้วก็มาทำแบบขายแพงๆอะไรอย่างเงี้ย จริงๆจนกระทั่ง ซื้อมาแล้วก็ไม่คุ้มค่าเขาก็เบื่อไปซื้ออย่างอื่น วันนี้ถุงผ้าแล้วแม่ อ๋อก็จริงๆก็อะไรมันก็ได้เธอ มันมีได้ไม่ใช่ไม่มีไม่ได้เลยนะเธอ มันมีได้ไม่ใช่มีไม่ได้นะพวกกระเป๋าดีๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่มีไม่ได้นะแต่ว่า มันจะต้องมีในสภาวะที่ตอนที่เราเหลือแล้ว ไม่ใช่ในชีวิตมีตังอยู่200,000เสือกอยากได้กระเป๋าใบละ20,000เอา 10% ของเงิน200,000ไปซื้อกระเป๋า20,000มีแต่ จะพูดว่าเปรียบเทียบกับควายทำฉันยังไม่พูดเลยเพราะว่าสงสารควาย มันโง่มันขนาดนั้นมันไม่ได้เธอ มันจะต้องมีการเรียนรู้มีอัตราส่วนในการที่จะต้องใช้ชีวิตเนี่ยสมมุติว่าหาเงินได้เดือนนี้10,000 20,000อะ หาเงินได้20,000มึงจะต้องใช้เท่าไหร่ เก็บเท่าไหร่ เพราะว่าชีวิตมนุษย์เนี่ยมันมีความเสื่อมเหมือนรถยนต์ที่จะต้องซ่อมในอนาคตแล้วก็มันก็มีค่าเงินที่อ่อนค่าลงมาอะไรเงี้ยไข่เคยขายใบละบาทเดียวก็กลายเป็นใบละ7 บาทมันก็ขึ้นมา 7-8 เท่า มันจะต้องคิดคำนวณตรงนี้ให้เป็นแล้วก็ มันจะต้องคำนวณเลยว่าอายุของเราที่จะต้องอยู่บนโลกใบนี้อีก20 30 40 ปีเอาเงินไหนใช้มันจะต้องเก็บเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องทำเท่าไหร่เก็บเท่าไหร่อะไรเงี้ย มันจะต้องมีวิธีการคิดแบบนี้ ถ้าเราไม่คิดแบบนี้อ่ะทำไปกินไปโกงไปอ่ะมีแล้วรู้ไหม นะตอนนี้คนอายุ60อ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์ 60-70% เกินครึ่งไม่มีเงินติดบัญชีอ่ะ แล้วทำยังไงอ่ะ ก็ต้องกลายไปอยู่บ้านที่เขาจะต้อง รับการเยียวยาการดูแลเราอยากอยู่อย่างนั้นหรอ เราไม่อยากอยู่คนแก่ที่ทรงพลังเหรอมีอยู่มีกินมันต้องเก็บตอนนี้ อยู่ในบ้านที่มันพอดีแล้ว ไม่ใช่อยู่ในบ้านหลังใหญ่ หลายคนบ้านหลังใหญ่หลายคนที่บ้านหลังใหญ่ๆก็ใช้แค่ห้องกินข้าวห้องนอน นั่งเล่น นิดๆหน่อยๆไม่ได้ใช้อะไรเยอะแยะไปกว่านั้นเลยส่วนที่เหลือคือเงินที่เราหามาตลอดชีวิตแล้วก็ ยังไม่รู้เลยว่าห้องฟิตเนสได้ใช้จริงไหม ห้องเสื้อผ้าห้องนู่นห้องนี้ได้ใช้จริงไหมสนามได้ใช้จริงไหมอะไรได้ใช้จริงไหมสวนที่ ไม้ดัดจริตเยอะแยะไม้บาหลงบาหลีเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะเราได้ใช้จริงไหม เราเคยได้ไปเหยียบแผ่นดินไหมร้อนขนาดนี้บางทีตื่นมาก็อยู่ในห้องแอร์ไม่ได้ไปไหนเลย รถที่มันมีเกินตัวนะจอดไว้โชว์เพื่อถ่ายรูปเอาไว้รีวิว เอาไว้ให้คนรู้ว่ากูมีกูรวย มันได้ใช้ไหมแล้วเงินมันไปกองอยู่เท่าไหร่ จะพูดให้ฟังนะเคยเห็นคนที่ทำแบบเนี้ย เยอะมากแล้วพอถึงเวลาแล้วไม่มีเงินเห็นมาเยอะเธอ จนกระทั่งฉันว่าก่อนที่ฉันจะทิ้งโลกใบนี้ไปอ่ะฉันต้องมาบอกทุกคนที่กดติดตามเรา จริงๆ เธอรู้ไหมจะเล่าให้ฟัง คำว่าพอเพียงเนี่ย คือประโยควลีที่ทรงพลังและเป็นเรื่องจริง พอเพียงเนี่ย คำว่าพอเพียงคือไม่กินทิ้งกินขว้าง คำว่าพอเพียงคือ ทำงานหาเงินไม่ใช่คำว่าพอเพียงไม่ใช่หยุดทำงานนะทำงานหาเงินใช้พอเพียง เรากินเนี่ยมื้อนึงอ่ะ ไข่2 ใบปลาทูตัวนึงก็อิ่มมากแล้วไม่ต้องทำทิ้งทำขว้างทั้งกุ้งทั้งไก่ทั้งปลาทั้งปลาทูทั้งนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย แล้วสุดท้ายเลยก็กินครึ่งทิ้งครึ่ง ไปร้านอาหารนะกินครึ่งทิ้งครึ่ง ถ้าไปร้านอาหารถ้าเป็นฉันนะไปคนเดียวฉันจะไม่ไปเลยนะ แม้กระทั่งร้านส้มตำฉันยังไม่ชอบไปคนเดียวเลยเพราะว่าบางทีเราอยากกินลาบกินส้มตำกินหมกหน่อไม้3 อย่างกินไม่หมดแล้วข้าวเหนียวห่อหนึ่งกินไม่หมดแล้ว ถ้าจะไปกินอย่างนั้นไป3 คนถ้าเกิดว่าไปคนเดียวนะก๋วยเตี๋ยวก๋วยจั๊บก๋วยเตี๋ยวเรือราดหน้าผัดไทย แค่นี้พอจบ ไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปอะไรที่มันแบบว่า บางคนไปกินโอมากาเสะฉันถามหน่อยสิว่าแพงๆขนาดนั้นน่ะ มันอร่อยจริงเหรอถ้ามันอร่อยจริงแล้วเงินมึงเหลือจริงไปกินเลยไม่ได้ไปว่าเขานะ ไม่ได้ไปว่าเขานะแต่ว่าหรือมึงจะกินน้ำพริกแมงดาน้ำพริกเผาแมงดาอยู่กับบ้านไข่ต้ม2 ใบปลาทูตัวหนึ่งมันเหลือล้นมันเหลือมันไม่รู้จะเหลือยังไงอิ่มพอเพียงชีวิตน่ะแล้วบางทีพระเจ้าให้อาหารมาก้อนหนึ่งเท่านี้ในชีวิตอะ ถ้ามึงกินหมดเร็วอะชีวิตที่มึงเหลืออยู่มึงก็ไม่มีกิน มึงกินอย่างเงี้ยกินน้อยๆกินน้อยๆค่อยๆกินค่อยๆกินจนหมดชีวิตก็ยังมีกินอยู่ ลองดูสิว่า ลองไปจะพูดให้ฟัง ลองไป ดูซิว่าคนที่เขาจนคนที่เขาลำบากเขาใช้ชีวิตยังไงเขาถึงจน เชื่อไหมเกือบ 100% คือไม่ทำงานไม่เก็บเงิน กินหรูอยู่สบาย แล้วสุดท้ายเลยอ่ะก็จน แล้วเราเห็นปลายทางของคนพวกนี้อยู่แล้วว่าคิดใช้ชีวิตแบบนี้ มึงจน จนแน่ๆเธอมันจนแน่ๆคนใช้ชีวิตแบบนี้จนแน่มันเรารู้เราผ่านโลกมาเยอะแล้ว แล้วก็เราพิสูจน์มาแล้วว่าการขยันเก็บหอมรอมริบกินน้อยอยู่น้อยมีบ้านมีรถมีเงินใช้ไปจนวันตาย มันพิสูจน์ด้วยกาลเวลาจริงๆมันไม่ใช่พิสูจน์ว่ามึงถือกระเป๋าแบบนี้สังคมจะต้อนรับมึงแล้วมึงได้อะไรจากสังคมบางทีได้แม้แต่ความเจ็บปวดความตอแหลแล้วเวลาไม่มีกินขึ้นมาสังคมก็ไม่ได้ให้เรากินด้วย สังคมที่ไหนให้เรากินถามหน่อยสิ พยายามเกือบตายอยากไปนั่นอยากไปนี่อยากไปนู่นอยากไปนั่น จะพูดให้ฟังนะความคนรวยคือคนรวยคนรวยไม่ใช่เราไปเกาะเขาก็จะหยิบยื่นเงินมาให้เราไม่ใช่ แล้วจะพูดให้ฟังนะ ไปเกาะคนรวยไปนั่นไปนี่เพื่อหวังโน่นหวังนี่มึงเอาเวลาที่จะหวังตรงนั้นอะไปทำมาหากินดีกว่ามันดีกว่าเยอะ มัน 100% กว่าเยอะที่ชีวิตเราจะมีกิน รวยออกสังคมมึงไปเลยกูจะนั่งขายก๋วยจั๊บกูอยู่อย่างเงี้ยใครอยากไปไปเลย ใครอยากไปสั่งเนี่ยพิสูจน์มาแล้วเธอเพื่อนฉันสมัยก่อนอ่ะเป็นช่างแต่งหน้ารุ่นเดียวกันอ่ะตอนเนี้ย หลายคนจากโลกไปไม่มีเงินรักษาหลายคนยังอยู่แบบจนๆไม่มีเจอหน้าไม่กล้าเรียกอีอ้วนไอ้อ้วน เจอหน้าคุณอ้วนคุณอ้วนสบายดีอ้าว เรียกกูคุณทำไมแล้วก็มึงกูเหมือนเดิมสิไม่กล้าเรียก ทั้งที่ฉันไม่ได้อะไรเลยเธอรู้ไหมว่าภาพ เงินน่ะพอมันมีเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะทำให้เราอะ ดีเองเธอเชื่อฉัน เก็บเงินอย่างเดียวตอนนี้เก็บเงินอย่างเดียว แล้วก็เรียนรู้อะไรใหม่ๆ กับชีวิต เรียนรู้ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน เธอรู้ไหมตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน แผ่นดินไทยในที่เรายืนอยู่เนี่ยตอบแทนบุญคุณ บูรพกษัตริย์ ที่ ปกป้องดูแลประเทศไทยมาเนี่ย ตอบแทนเธอ เธอรู้ไหมตังเงินกระเป๋าตังฉันไม่วางกับพื้นเลย ไม่วางเธอ จริงๆหนูมันคือเรื่องที่ใครจะคิดยังไงก็ช่างนะฉันถือว่า คือประเทศไทยเป็นประเทศศักดิ์สิทธิ์มีพระแก้วมรกตมีพระเสื้อเมืองพระทรงเมือง เจ้าพ่อหอกองเจ้าพ่อเจตคุปศาลหลักเมือง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะในประเทศไทยอ่ะ ก่อนที่เขาจะพิมพ์แบงค์พิมพ์ธนบัตรขึ้นมาเธอลองคิดดูว่าเขาบวงสรวงชุมนุมเทวดาฟ้าดินต่างๆแล้วเงินจะไปวางมีพระฉายาลักษณ์จะไปวางกับพื้นฉันไม่ทำเลย เธอรู้ไหมยิ่งให้เกียรติยิ่งรักเงินยิ่งอะไรต่อเงินก็ยิ่งเข้ายิ่งขยันก็ยิ่งเงินเข้าอย่าไปดูถูก ใครจะว่าไงไม่รู้นะเงินเนี่ยตกอยู่กับพื้นเหรียญบาทฉันเก็บเลยนะ เพราะมีพระฉายาลักษณ์อยู่ที่นั่น เก็บ เนี่ย ไม่เห็นเป็นไรเลยเธอ จริงตอบแทนบุญคุณแผ่นดินตอบแทนพ่อแม่ผู้มีพระคุณ ไม่ใช่ไปตอบแทนเพื่อน ไม่ใช่วันเกิดเนี่ยไปเลี้ยงกันในซ่องไปเลี้ยงกันในบาร์โฮส บาร์เกย์ วันเกิดเนี่ยทำบุญ วันเกิดลูกเนี่ย ฝึกให้ลูกตักบาตรทำบุญเพื่อเจริญสติลูกมีสติ ในการทำบุญ ไม่ใช่พาลูกไปโอ้โหจัด ลูกโป่ง100 ใบ 1,000 ใบ เอาเงินที่จะทำตรงเนี้ย เอาไปช่วยเหลือเด็กยากจนเด็กพิการ วัดที่เงินน้อยฉันบอกตลอดเห็นไหมว่าเวลาจะทำบุญน่ะ วัดเล็กๆก็ทำบุญได้ได้บุญเหมือนกันวัดใหญ่ๆหลายวัดฉันพูดมาตลอดไหมว่าวัดใหญ่ๆหลายวัดมีเงินเป็นพันๆล้านแล้ว ไม่ต้องเข้าไป ไปวัดเล็กๆพระที่ปฏิบัติดี จริงๆ ไปอย่างนั้น ฉันพูดมาตลอดเลยนะ แล้วการทำบุญเนี่ยอย่างตอนนี้วัดพระบาทน้ำพุนะคนเป็น HIV เยอะมาก เอาไปทิ้งไว้ที่ท่านพระครูอลงกต ไม่ต้องทำอะไรอ่ะวันเกิดเนี่ย ถ้าโตแล้วนะไม่ใช่ไปจัดในบาร์โฮส จัดในบาร์เกย์ไม่ใช่เอาเงินนะส่งให้พ่อแม่ไปกราบไปพ่อไปแม่ แล้วชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองจริงๆเธอ ไม่ต้องไปชี้หน้าที่ไหนขอพรที่ไหน เอาเงินให้แม่เนี่ยพลังในใจแม่เนี่ย ขอให้ลูกเจริญรุ่งเรือง ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรืองเธอรู้ไหมว่าคำที่มันออกมาจากหัวใจพ่อแม่ มึงยิ่งกว่ารดน้ำมนต์พันวัดอีก ยิ่งกว่าพันเกจิอาจารย์สวดมนต์ให้มึงอีก มันคือความบริสุทธิ์จริงๆ พลังเธอรู้ไหมว่าพระอรหันต์เจ้าเนี่ยคือพลังพระเป็นพระอรหันต์ที่จิตใจบริสุทธิ์จะมีพลังทรงพลังพ่อแม่เนี่ยให้พรลูกเนี่ยคือจิตใจพระอรหันต์เลยนะมัน ส่งออกมา ไม่ใช่แบบ เลี้ยงกันกรีดการ์ดกระดีกระดากันโอ๊ยดิ้งดื่ม กูงงพูดจริงๆนะ พูดจริงนะเธอ ฟังฉันนะ แล้วสิ่งที่ทุกคนจะได้รับอ่ะคืออานิสงส์ แล้วพ่อแม่จะอิ่มอกอิ่มใจไม่ใช่เจ้าของบาร์หรือว่าเด็กโค้ดได้เงินจากวันเกิดเรามันไม่ใช่ ไม่ได้ไปรังเกียจโฮสหรืออะไรต่ออะไรนะ มันคืออาชีพของเขา แต่ว่า มันเหมือนเราก็ต้องคิดเอาเองว่าอะไรมันดีกว่ากัน จริงๆ